ZTV.
งานบางกอก International Motor Show 2024 กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว วันนี้เอเลยมีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากกัน ไปชมกันได้เลยค่ะ
บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน แถลงยืนยันความพร้อมการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ภายใต้แนวคิด The Mobility of Joyful Experience ประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง เมื่อถนนแห่งเทคโนโลยียานยนต์และการดำรงชีวิตเดินทางมาบรรจบกัน ด้วยความสวยงามของยานยนต์ เทคโนโลยีที่ท้าทายสะท้อนความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมเติมเต็มความสุข และประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง พร้อมสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับประเทศ พร้อมแสดงความเชื่อมั่นตลาดรถยนต์และรถจักรยานยนต์จะกลับมาคึกคัก โดยมีผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำทั้งยุโรป ญี่ปุ่น จีน อินเดีย และเวียดนาม ตบเท้าเข้าร่วมงานมากถึง 49 แบรนด์ และมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เข้ามาเปิดตัวไม่น้อยกว่า 20 รุ่น รวมถึงการเข้ามาของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนและเวียดนาม จะทำให้ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยมีสีสันมากขึ้น และเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่จะเลือกใช้รถยนต์ตามความต้องการได้ในราคาที่เหมาะสม และที่สำคัญผู้เข้าชมงานสามารถเลือกชม เลือกซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทุกแบรนด์ทุกรุ่น และทุกแคมเปญที่มีจำหน่ายในประเทศได้ภายในงานเดียวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากบรรดาค่ายรถต่างๆ ในการออกแบบและตกแต่งบูธเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เข้าชมงานให้เข้าไปเยี่ยมชมสินค้า ซึ่งการออกแบบบูธของแต่ละค่ายต่างได้รับการพิจารณาอนุมัติโดยบริษัทแม่ในต่างประเทศ และการใช้งบในการออกแบบก่อสร้างค่อนข้างสูงทำให้บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยสีสันเหมือนเช่นทุกครั้ง บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ถือเป็นงานแสดงยานยนต์ที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก โดยในปีนี้มีสื่อจากทั่วโลกเข้ามาลงทะเบียนเพื่อเข้าชมงานมาแล้วกว่า 300 ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่มีอยู่ประมาณ 200 ราย และคาดว่าจะสามารถกระจายข่าวสารของงานผ่านสื่อต่างๆ ครบทุกแพลตฟอร์มกว่า 1,000 สื่อทั่วโลก ตอกย้ำให้เห็นว่างานมอเตอร์โชว์ของไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นงานอีเวนต์ในระดับโลกอย่างแท้จริง
สำหรับมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับไม่ว่าจะจีนอเมริกาญี่ปุ่นเขาได้ให้ความสำคัญสำหรับประเทศไทยนะครับมาครบทุกแบรนด์เป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็การเติบโตหลายๆสิ่งหลายอย่างในประเทศเราในส่วนของรถจีนที่เข้ามากับรถเวียดนามที่เข้ามานะครับทั้งหมดเรา 36 แบรนด์สำหรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ 13 แบรนด์นะครับสำหรับรถที่น่าสนใจนะครับก็จะมี Xpeng กับ Zeekr นะครับที่เขาร่วมกับทาง ปตท.เห็นบอกว่าจะเป็นรถสามารถจะบินได้นะครับ แต่ก็เอา just แค่มาโชว์ในงานนะครับ เพราะว่ากฎหมายของบ้านเราเนี่ยยังไม่สามารถจะเอามาบินโชว์ให้ได้นะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยคิดว่าสิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในบ้านเรา เข้ามาดูครับว่าเทคโนโลยีต่างๆ มันกำลังพัฒนายังไม่ถึงที่สุดนะครับ แต่ก็ดีที่สุดในเวลานี้ครับ ก็ขอเชิญชวนครับ
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 จะจัดขึ้นระหว่างวันพุธที่ 27 มีนาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน ณ อาคาร Challenger 1-3 และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ห้ามพลาดนะคะ